สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของซีรีส์แอนิเมชันของทางฝั่ง Marvel ชื่อดังอย่าง What If กันดีกว่า ในซีรีส์ What If เองเนี่ยก็มีตัวละครน่าสนใจมากมายเนี่ยปรากฏออกมาเลยถูกไหมนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเลย แต่ตรงนี้เองเนี่ยเราก็ตั้งคำถามกันเนาะก็มีแฟนๆตั้งคำถามแล้วก็ไปถามทางฝั่งของผู้สร้างซีรีส์ว่าเฮ้ยทำไมเรายังถึงไม่เห็นตัวละครใหม่ๆของ Marvel เนี่ยเข้ามาอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้เท่าไหร่เลย แล้วก็รวมไปถึงตัวละคร X-Men ด้วย เพราะว่าการจะเอา X-Men มาใส่เนี่ยมันก็ไม่ได้เรื่องยากอะไรถูกไหมเพราะว่าลิขสิทธิ์ตอนนี้เองอ่ะก็มาอยู่กับทางฝั่ง Marvel เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วทาง X-Men เองเนี่ยก็มีกำหนดที่จะมีแอนิเมชันของตัวเองอย่าง X-Men 97 ออกมาด้วยนะครับผมทำไมเราถึงไม่เห็นการเอาตัวละคร X-Men เนี่ยมาใช้ในซีรีส์เลยเลยครับ ซึ่งทางฝั่งของผู้สร้างซีรีส์ What If อย่างตัวของ Brian Andrew แล้วก็ AC Bradley เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์มากับทาง comicbook.com ว่าทำไมเราถึงยังไม่ได้เห็นตัวละคร X-Men เนี่ยมาในซีรีส์ What If เอ๊ะ ทำไมถึงยังใช้ไม่ได้สักที ลิขสิทธิ์ก็ได้มาเป็นปีแล้วนะครับคำตอบก็คือ Marvel เนี่ยเขามีนโยบายอยู่นะครับผมว่าเราจะไม่ใช้ตัวละครที่ยังไม่ปรากฏออกมาในหนัง Live Action นั่นเอง ถามว่ากลัวคนไม่รู้จักอย่างนั้นหรอ ก็คงจะไม่ใช่นะครับผม แต่อยากจะเก็บตัวละครเหล่านี้เอาไว้เป็นเซอร์ไพรส์ในหนัง Live Action คนแสดงจริงๆซะมากกว่า เพราะว่าถ้าให้เราพูดถึงตัวละคร X-Men เองเนี่ยผมมองว่าแฟนฮีโร่ส่วนใหญ่ก็คงจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นชาลเซเวียอันนี้เคยออกมาแล้วใน Live Action ด้วยซ้ำแต่ตัวละครอื่นๆที่เป็นทีม X-Men เนี่ยอย่างไซคอปหรือว่าวูลฟเวอรีน จีนเกรย์บีสอะไรแบบนี้ตัวละครที่ iconic มากๆ Storm อย่างเงี้ยคือมันอาจจะคุ้นชินกับภาพเก่าๆของหนัง X-Men แต่พอเรามาดูอะหนัง X-Men จริงๆก็ออกมานานหลายปีมากๆแล้วถูกไหมคนก็อาจจะนึกออกแหละว่าคนคือตัวละครไหน แต่ถ้าเราเจอมันในหนังใหม่เราจะว้าวมากๆไงเขาก็เลยได้บอกทางฝั่งของ Brian Andrew ตั้งแต่ตอนเริ่มทำซีรีส์เลยว่าเราจะยังใช้ตัวละคร X-Men ในซีรีส์ What If นี้ไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเราจะเก็บตัวละคร X-Men เอาไว้เนี่ยเอามาทำใน Live Action ก่อนนั่นเอง แล้วจากนั้นเนี่ยค่อยเอามาให้ทางฝั่งของซีรีส์ What If ใช้ต่อ จริงๆแล้วทางฝั่งของ Brian เนี่ยก็อยากจะใช้ตัวละคร X-Men นั่นแหละ มันก็จะเปิดความเป็นไปได้ของทางฝั่งซีรีส์ What If มาได้อีกเต็มไปหมดเลยถูกไหมจะให้ X-Men มาเป็น Avenger ให้ Avenger ไปเป็น X-Men อะไร สลับพลังอะไรกันได้มั่วไปหมดอะแต่แบบว่าเขาก็เข้าใจดี ถึงแม้เขาจะอยากใช้ตัวละครเหล่านี้ แต่มันก็มีขีดจำกัดอยู่นั่นเองนะครับผม และการกำหนดการใช้ตัวละครตรงนี้ของทางฝั่งของ Marvel เองเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ X-Men ด้วยซ้ำไป เพราะเขาก็ได้บอกว่าในตอนที่เขาเนี่ยกำลังทำบทของ What If ซีซั่นที่ 2 อยู่ ซึ่งก็ทำตั้งแต่ช่วงปี 2019 2020 อะไรแบบนี้แล้วล่ะ ตอนนั้นเองเนี่ยซีรีส์ Falcon and Winter Soldier ยังไม่มานะครับผมเขาก็ไม่สามารถเอาตัวของแซมวิลสันนะมาใช้เป็น Captain America ได้ ก็เท่ากับว่าตัวละครที่เราเห็นใน What If เนี่ยนะครับผมก็จะมีข้อจำกัดอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ ก็คือต้องเป็นตัวละครที่ ปรากฏออกมาใน Live Action มีบทของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงจะสามารถเอามาใช้ได้ เพราะจริงๆแล้วซีรีส์ What If เองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นสำหรับแฟน Marvel สุดๆนะเนาะคนที่อาจจะไม่ได้เป็นแฟน Marvel โคตรๆเลยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดูนะครับผมแล้วถ้าสมมุติว่ามันมีการเอาตัวละครที่ยังไม่ได้ปรากฏออกมาใน Live Action เนี่ยมาใส่ใน What If อย่างเงี้ยนะมันก็อาจจะเห็นถึงพลังเห็นถึงแบบดีไซน์ตัวละคร มันทำให้เซอร์ไพรส์เวลาไปดูทางฝั่งของ Live Action เนี่ยมันอาจจะลดลง ตรงนี้ก็เข้าใจได้นะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นะครับที่เราได้เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ